โอ้ย คุณลุมเราจังพี่น้อง ป๊าดโถ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเด็กหงา แล้วก็เมี่ยง แล้วก็บักบกครับผม คนลุมเราหลายจังพี่น้อง มีหลายร้านเด้อพี่น้อง มีหลายร้านนะ ร้านอีหยังอะไรทำไมแน่ เลาะเบิ่งก่อน นี่ร้านอีหยังเนาะนี่นะ น้ำปั่นอะไรทำไมที่พี่น้อง มามุมนี้ ข้าวปุ้นฮ้อนวะนี่นะ เพิ่นบีบข้าวปุ้นฮ้อนวะนี่นะเนาะ พุ้นนะ <laughs> บีบจน บีบจนว่าแขนเป็นเอ็นเบิดแล้วพี่น้อง เหงื่อแตกเหงื่อแตน บีบยากเด้อ บีบข้าวปุ้นนะ
โอ้ บ่เฮ็ดง่ายเนาะ อ๋อ ไอ้บ่าวเสียง
สวัสดีครับผม
บ่ธรรมดา
บ่แม่นธรรมดาก่อนเนี่ย
ได้กระเบิ่งตะเบิ่งซุมื้อซุมื้อ
ขอบคุณครับผม
เออ คันไปอัน FC มาโถโถ บ่ธรรมดาเด้อ
น้ำยากะทิกับน้ำยาแจ่วติ น้ำยาแจ่วค่ะ อาหารพื้นบ้านไทยเลยบ้านเฮา ข้าวปุ้นฮ้อนพี่น้อง บ่สาเหตุการบีบแน่บ่เฮ้ย กำลังสิสาเหตุการบีบพี่น้อง บีบจนว่าแขนขึ้นเอ็นเบิดปานนักกล้ามก่อนนี่นะ <laughs> จบงานนี้สิไปแข่งโอลิมปิกยกน้ำหนักอยู่ <laughs> พุ้นนะ เฟี้ยนพี่น้อง เขาเฟี้ยนหูน้อยก็แฮงบีบยากเนาะ แฮงน้ำมันแค้นแฮงบีบยาก บีบใส่แล้วก็จะรอมันลอยอ่องลองขึ้นมา ให้จะลอยอ่องลอง รอแป๊บหนึ่งครับ รอแป๊บหนึ่ง โอ้ย แก๊สคือจังบ่ค่อยพุงปานใดเนี่ยล่ะ โอ้ พุงอยู่เนาะ พุงอยู่ ใจมันฮ้อนก็ไฟ <laughs> นี่คือข้าวปุ้นฮ้อนครับผม สดๆ ครับ บีบสดๆ สุดยอด แล้วก็แล้วแต่ผู้ใดสิใส่น้ำยาอิหยัง ใส่น้ำแจ่วก็ได้ ใส่น้ำกะทิก็ได้ เอามาซั่วก็ได้พี่น้อง สุดยอดอาหารไทยเลยครับผม อันนี้ซาป่าบ่ครับนี่นะ ซาป่ามาแต่ใดครับนี่นะ เชียงคานครับ แนวเกียบบ่ได้ เกียบบ่มีบุญปากได้กินนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย อันนี้ลาบหยังนี่นะ
ลาบหมู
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 เป็นตาแซ่บหอมห่วยๆ พี่น้อง หอมๆ อยู่
ใส่ผักขาด
ใส่ผักขาดเดาดินดีเป็นตาหน่าย ถึงเดาถึงเด้ง
เดาถึงเด้ง
ลาบหมูว่าติเขาว่านะ
โอ้ ลาบหมู
โอ้ ลาบหมู
ที่มันบ้านทางใต้เขาที่มันอ่อมสิบ่
เออ ทางนี้เพิ่นว่าอ้อลามว่าติ ทางเฮาบ้านเฮานะติ
บ่กินหยังหรอกเขา
ต้องซิมสิ อย่าเว้าลัดสิกินอยู่ <laughs> ได้เวลากินแล้วบัดนี้พี่น้อง เอาสิกินหยังก่อน กินซาก่อนพี่น้อง
ข้าวอะไรบ้างคะคุณแม่ มีข้าวไรซ์เบอร์รี่ อันนี้คือข้าวมันปู ข้าวสามสี ข้าวนี
ข้าวเป็นหัว
นี่ นี่ อันนี้คือขายยังไงคะคุณ